อ้าวโอเคครับ พบกันอีกในเกม Minecraft ครับ วันนี้เราจะเล่นเป็น Skywars ดีกว่าครับ จบจาก Skywars ตาหนึ่งค่อยมาเล่นต่อที่ Hunger Game ตาหนึ่งครับ อย่างละตาง่ายๆ อ้าว โอ้โห เด้งมันลูกบอลลิ่งเลยบุ๊บโอ้โห ชอบ <laughs> เล่นบ่อยไม่ได้ครับ เดี๋ยวหลุด โอเค ไป เอาอย่างอื่นก็ได้วะ โอ้โห ออกไป ออกไป วิ่งไป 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 วิ่ง โอเค ไหน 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 อันนี้จอย คลิกคุกทัน โอ้ พอดีเลย อ้าว อะไรวะ เฮ้ย โอเค เอาไปให้หมด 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 โอเค ได้มาแค่นี้ โอ้ อีกแล้ว เป็นทุกรอบ อ้าว เฮ้ย เอาไม่ทันเหรอ เฮ้ย ไป โอ้ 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 อ้าว เป็นอะไรเนี่ย โอเค โอ้โห กระตุกเลย เฮ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มา ออกเข้าใหม่ได้ ไม่ต้องห่วง ลบให้หมด อย่าให้เหลือพื้นที่ไว้ โอเค เรามีความสามารถพิเศษที่สามารถออกและเข้าใหม่ได้ ครับ ไม่ใช่แหละ ใครมองเห็น ใครทันก็แล้วแต่นะครับ ไป เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ พบกับจุดจบแห่งการกระตุก อันนี้แหละ เรารอเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามันขึ้นไว้จอยแป๊บนึง โอ้ อย่าบัง โอเค กดคนแรก คนที่สองเหรอ กล่องอะ ว่ะ อยู่ไม่เป็นท่าเลย อีก3นาทีเกมเริ่ม เราจะทำอะไรกันก่อน นะฮะ แล้วก็ปิด เอ้ย เปิดไว้ก็ได้วะ โอ้ ขอโทษครับ โอ้ย ปิดแล้วเปิดดิ เปิดไว้ก่อนตอนเนี้ย โอเค เฮ้ย อะไรอยู่ข้างใต้แล้ววะ บล็อก โอ้ เฮ้ย เด้ง อะไรมันเด้ง 2นาทีกับอีก30วิ ใช่2นาทีหรือเปล่าไม่รู้ โอเค อ่ะ มา โอเคครับรอไป ทำอะไรดีระหว่างเรารอ เนี่ยอยากได้ เอาไม่ได้โอ้ขอ ให้เราอยากได้นาย นายมาใกล้ๆเราหน่อย เราอยากได้จริงๆทำไมไฟมันกระโดดวะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะพบกับปัญหาที่ว่า เหมือนเดิมครับ ดาบ สลับได้ครับ เป็นปัญหาที่ไม่มีใครเคยเห็นนะครับ นะแต่ก็เห็นนั่นแล้วนะ มาโอ้ เราก็จะโอ้ยเตรียมวิ่งนะครับเตรียมวิ่ง เตรียมวิ่ง อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอเค มีคนเริ่มพูดกันแล้วครับว่าเราไก่ เราก็ไก่ครับอย่าไปด่าเขาอย่างเดียวเราก็ไก่ skin พวกนี้บางคนเขาก็ทำมันเอาเองนะครับเหมือนคนนี้น่าจะทำมันเอาเอง เนี่ยคนเนี้ยที่ยืนเนี่ยที่ย่อน่ะ โอเค โอ้แบตขึ้นแบตขึ้น เร็วๆสิเฮ้ย โอ้ยเท่าไหร่เนี่ย ย่อขึ้นย่อขึ้น โอ้ย30 วิมาเตรียมวิ่งครับ เตรียมวิ่ง เตรียมแบตวิ่งไปนะครับ แบตแล้วก็เหลือ15ฮ่าฮ่า เตรียม เราจะเข้าไปในซอกนั้นก่อนอย่างแรก โอ้ยเร็วๆ โอ้5 4 3 2 1 ฟับวิ่งแล้วตอนเนี้ย ถึงมันจะบั๊กหรือมันจะทำอะไรก็วิ่งไว้ก่อนโอ้ยเปิดกล่อง โอเคเอาไปหมด อย่าให้เหลือสักชิ้น น่ะเริ่มออกอาการแล้ว โอ้มันเอาไป อ่ะ งงว่าเราได้ ใส่ยังวะใส่ โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง ไปไปเราอย่าให้มันเห็น ไป โอเค ยาวๆไปเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รู้สึกเหมือนจะมีคนตามมานะ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แล้วตอนนี้ วิ่งอย่างเดียว ไม่เอากล่องก่อน โอเค วิ่งเอาให้ไกลที่สุดก่อนแล้วค่อยเอากล่อง นั่นแหละชิดมุมตรงนี้แหละ น่าจะยังไม่มี ใครมา โอ้ย เป็นอะไร น่ะ โอเคเกมเศรษฐีมาแล้ว เรายังไม่เล่นนะครับตอนนี้ เราแค่ รออย่างเดียว ไป ลองดูกันว่าใส่ครบยัง ดูเจอคนแล้ว เจอคน อย่าไปกลัวมันเราต้องวิ่งตามมันไป นะครับไปเลย จะมาซ่อนแอบอะเล่นซ่อนแอบไหมเล่นซ่อนแอบไหม จะเล่นโอ้โหหาย เฮ้ยอยู่ ของ drop ไหมไม่ drop อ่ะ โอเคเฮ้ยเจอคนแหละ อยู่ซะไกลเลยไปทำอะไรตรงนั้น โอเค อ่ะของมา ได้ไงเนี่ยงง โอเค ไป อ๋อคนยืนอยู่ที่สปา มันนิ่งอ่ะ มันไม่รู้เลยว่าเราอยู่ข้างหลังมัน รู้ปะเนี่ย เจ้ารู้ปะเนี่ย โอเค ได้อะไรมั่ง เราคราฟมันได้อะ ไม่มีโต๊ะคราฟ โอเคไป รู้สึกเมื่อกี้ตอนเรานี่ไง ก็ว่าเห็นกล่อง โอ้ กำลังโอเคเลย ธนูมีลูกธนู ไหนอีกแล้วอีกแล้ว ไป เฮ้ยเชดมันกำลังรี รู้สึกว่าจะเห็นเหมือนคนอยู่ใกล้ด้วย ไม่รออะไรแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยมีอยู่สองคนว่ะ ไม่ไปดีกว่าดูแล้ว เราปัดไปก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> มากระทืบดิ เฮ้ย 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 เฮ้ยเสียง เหมือนใครเดินอยู่นี่มา นั่นแหละผมอยากไปค่ายสองคนนั้น โอ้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 ขอโทษขอโทษไม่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 แล้วโอ้ยเรา <coughs> มันพวกกันนี่หว่า โอเค ถ้างั้น มันพวกเราเหมือนกัน เราก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะ ถ้าดีอย่าลืมกดแชร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ โอเค ไปละ โอเคไหนวะโปรแกรมนี่ไง